สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนยูธเกมวันนี้ไทยเจอกับเกาหลีใต้ ซึ่งถ้าเกิดว่าไทยชนะก็จะเข้ารอบขณะที่เกาหลีใต้ ซึ่งแข่งมานัดหนึ่งก่อนหน้านี้แพ้ให้กับฟิลิปปินส์ไป สองต่อสาม ก็จะตกรอบทันทีเลยเช่นกัน ผลการแข่งขันก็เป็นไปตามนั้นนะครับ เพราะว่ามีแฟนวอลเลย์บอลคอมเมนต์ครับว่าเกาหลีใต้เอาเด็กอายุ สิบห้า สิบหก มาเท่านั้นเองดังนั้นอายุอาจจะเป็นรองทีมอื่นๆ ขณะที่ทางทางฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะเอาอายุมาพอๆกับเรา เราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม ยู สิบเก้า ที่เพิ่งแข่งขันไปนะครับ ดังนั้นอายุโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประมาณสัก สิบแปดอ่าสิบแปด ประมาณนี้นะครับ เพราะอย่างแคปหมูเนี่ยก็เกิดปี สองห้าห้าศูนย์ ก็เพิ่ง สิบแปด เท่านั้น หรืออาจจะมีบางคน สิบหก สิบเจ็ด ก็มีอ่าอายุรวมๆก็อาจจะเฉลี่ยนะครับ แค่เอาวิเคราะห์คร่าวๆว่าน่าจะเหนือกว่าเกาหลีใต้โดยเฉลี่ยสักประมาณ หนึ่ง ปี เราก็สามารถทำผลงานได้ดีครับ เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง โดยเซตที่ชนะเนี่ยก็ชนะค่อนข้างขาดนะครับ มีเซตที่ขาดด้วย มีเซตที่อาจจะสูสีบ้าง แต่ว่าเซตที่แพ้นี่ก็คือแพ้แบบน่าเสียดายแหมเรียกว่าทัวร์เนี่ยไม่พลาดเลยนะครับ อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้เลย พอสาวไทยพลาดโดยเฉพาะเยาวชนช่วงนี้รู้สึกว่าจ้องจะเล่นกันมากๆ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างตลกนะครับ โดยเฉพาะพวกตรรกะหรือวัฒกรรมที่ว่าถ้าแพ้แล้วให้พัก ก็อย่างที่ผมเคยบอกบอกไปนะครับ คืออยากจะให้ทำความเข้าใจกับแฟนวอลเลย์บอลซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีความคิดเห็นประมาณนี้เหมือนกันว่าถ้าแพ้แล้วให้พักมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ายิ่งถ้าแพ้แล้วให้พักนักกีฬาของเราก็จะน้อยลงดังนั้น จะให้ดีเนี่ยก็คือถ้าแพ้แล้วเขาก็ ฝึกแล้วก็ให้ไปแก้ไขจุดที่บกพร่องเท่านั้นเอง รวมๆแล้วนักกีฬาของเราก็ทำได้ดีนะครับ ก็ในช่วงการแข่งขันอาจจะมีสลับหน้าสลับตาบ้างแต่หลายคนก็ทำได้ดีอย่างซันวาเนี่ยก็ทำได้นะครับแคมหมูอาจจะมีช่วงที่ไปเป็นสำรองบ้าง ก็จะมีทางสรุตยาเออาซึ่งเป็นนักกีฬาที่ไม่สูงแต่ว่าคล่องนะครับมาจากพัทยาเจ็ด แคบหมูก็มีสไตล์เสิร์ฟที่อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ power jump ซึ่งสามารถทำได้ดีเช่นกัน อาจจะยังไม่ไม่แรงมากถ้าเทียบกับใบเตยเพราะก็ความเร็วพอๆกันแต่ใบเตยเขาจะกดดันได้ดีกว่านะครับ เป็นกัปตันทีมด้วยสำหรับทางแคบหมู ในเซตแรกเกมก็ค่อนข้างขับเคี่ยวกันสูสีเลย ทางเกาหลีใต้นี่จะมีเด็กสูงอยู่คนหนึ่งนะครับสูงมากๆแต่หลายคนมองว่าเอ๊ะมันดูแปลกๆนะดูเหมือนไม่สมส่วน เพราะว่าหัวนี่จะดูแบบรีบๆมันแปลกๆแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะใช่เพราะบางทีคนสูงๆของเขาก็จะทรงประมาณนี้แหละก็ก็อาจจะไม่ใช่ว่า มีปัญหาหรือว่าอะไรเพียงแต่ว่าก็อาจจะดูช้าไปนิดนึง กองเชียร์ก็มาเชียร์ถึงที่เช่นกันนะครับวันนี้วอลเลย์บอลชายไทยก็ชนะไต้หวันด้วย สามต่อหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เซตแรกครับไทยนำอยู่ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ไม่ห่างมาก จนเลยกลางเกมมานิดนึงครับปรากฏว่ามาสูสีกันที่ สิบเจ็ดต่อสิบหก ก่อนที่ไทยจะทำก็คือรันแต้มยาวๆเลยนะครับเกาหลีใต้ตอบโต้ไม่ได้เลยเราก็ทิ้งไปเรื่อยๆจน ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ด เกาหลีใต้ได้แต้มเดียวเท่านั้นเราเนี่ยได้มาเจ็ดแต้ม แล้ววันนี้สสินี่เห็นบล็อกดีๆบล็อกสวยๆหลายลูกนะครับลูกนี้ก็บล็อกได้อีกแล้วชนะไปในเซตแรก ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ด เซตสองปรากฏว่าเกาหลีใต้ทำได้ดีนะครับคือเซตนี้คู่คี่สูสีกันมาตลอดเลยแล้วในช่วงท้ายเกมในเกาหลีใต้เบียดเอาชนะไทยไปได้ ลูกนี้นะครับเกาหลีใต้แก้มาแล้วเรารับกันไม่ดีก็แพ้ไปในเซตนี้ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า เซตสามไทยก็นำไปไกลนะครับช่วงกลางเกมเนี่ยห่างกันห้าแต้ม สิบหกต่อสิบเอ็ด แต่ในช่วงท้ายเกาหลีใต้ไล่มานะครับจนสูสีกันที่ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง แล้วก็เป็นซันวาตบปิดเซตไปครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นำสองต่อหนึ่ง แล้วลูกนี้ครับเกาหลีใต้แก้กันเองไม่ดีลูกไม่ข้ามตะข่ายเราก็กระโดดหลอกกันไว้ด้วยครับโดยน้องไอซ์เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ครับเซตรวมก็ สามต่อหนึ่ง ส่วนสถิติหลังเกมครับ ก็แต้มตบเราเนี่ย สี่สิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยเจ็ด ของเกาหลีใต้สูสีนะครับ สี่สิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยเก้า การบล็อก เก้าต่อยี่สิบสาม ของเขา เก้าต่อยี่สิบเอ็ด ขุดเนี่ยก็ เราขุดไป ห้าสิบเอ็ด นะครับของเกาหลีใต้ สี่สิบสี่ เซิร์ฟเอส เก้าต่อเจ็ด ความผิดพลาด ก็ เราเนี่ย ได้มา เจ็ด ของเกาหลีใต้ได้มาสี่ นี่นะครับตามนี้ แต่ว่าเท่าที่ดูตามตัวเลขแล้วก็จำนวนแต้มทั้งหมดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันนะครับไทยอาจจะได้มากกว่านี้หรือสถิติมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเราก็ชนะแล้วก็เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เป็นภาพหลังเกมการแข่งขันจริงๆแล้วเท่าที่ดูเนี่ยก็มีหมุนเวียนได้ลงกันค่อนข้างเยอะ ปลายก็ได้ลงนะครับสรุตยาเออะก็ได้ลงเช่นกัน กรกนกเนี่ยก็ได้ลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ